เห็นท่าไม่ดีแล้วอ่ะผมก็ต้องลากหลานเข้าเลยอ่ะผมก็ดึงไอ้นี่เลย
ดึงหลานเข้า
สองคนดึงลากเข้าไปยันโน่นไปแล้วเรือมันก็บินขึ้นไปเลย
เรือเขารับผิดชอบอะไรไหมครับ
ก็ยังไม่
ได้คุยอะไรกันเนี่ย
เรือไหนบางบ่อหรือบางที่ไหน
เรือที่ไหนก็ไม่รู้แล้วเขาก็ไม่มาดูเราหรอก
อ๋อแม่มาดูด้วย
ครับ
นี่ต้องไปคุยกับกรรมการวัดนะ
ผู้ใหญ่เขาว่าไง
ผู้ใหญ่เขารับรู้แล้วเนี่ย
อ๋อรับรู้แล้วแต่ยังไม่แม้มีใครติดต่อเข้ามารับผิดชอบอะไรยัง
ครับ ผู้ใหญ่เขามาดูแล้วมาไปดูมาคืนเนี้ย ยังวางอยู่ยังไม่ได้ออก นี่จังหวะมันเถงเข้าไปกระแทกเนี่ยมันก็ลง
มันจะเหิน
ไม่งั้นเข้านี่นะมันเอา
ถ้าช่องเนี้ยเลย
เข้าไปเนี่ยบ้านเห็นท่าไม่ดีแล้วอ่ะผมก็ต้องลากหลานเข้าเลยอ่ะ
เที่ยวแรกมัน
นั่งกันอยู่กี่คนตอนนั้นตรงนี้
ตรงนี้อยู่มา3 คน
เด็กสองคน
เด็ก2 คนแล้วผมยืนอยู่งี้
ลุงคนหนึ่ง
มะนาวหันหลังไปพอดี
พอเห็นเหินปุ๊บลุงเห็นท่าไม่ดีเลย
เห็นท่าไม่ดีแล้วอ่ะผมก็บอกไอ้2 คนหนีหนีมันไม่หนีมันนึกว่าหลอก
อืม
ผมก็ลุกออกจากโต๊ะโต๊ะกระเด็นลงน้ำไปแล้ว
แล้วพอตีทีนาวนั่งหายไปไหนแล้ว
แล้วผมก็ดึงเข้าไปในเลยวันนี้พอดึงปุ๊บผมก็ล้มอยู่ตรงเนี้ยตรงขาป้าเนี่ย
อืม ตอนนั้น คนที่ขับเรือเป็นไงบ้าง
คนขับเรือพอเรือ ขึ้นสูงก็ลงไปตรงนี้
มันก็เดินลงไป
อืม
ตกลงไป
ตายแน่จอ
ก็เพื่อนเราก็อยู่ตรงนี้กันเนี่ย
เราอยู่นี่พอดีเลย
และนี่นะอยู่ตรงนี้
จอนั่งตรงนี้
และไอ้2 คนนั่งอยู่ตรงนี้
ส่วน คนนั่งตรงนี้
อยู่นี่เลยเนี่ยผมยืนอยู่ตรงนี้เลยนี่นี่
พอฉันยืนอยู่เนี่ย
อ๋อยืนอยู่ตรงนี้เลย
นี่เลยนี่
ยืนตรงนี้แล้วยันนี่ตอนนี้เขานั่งอยู่ตรงนี้
พอเห็นท่าเนี่ยมันเถงตั้งนู่นน่ะ
ดิฉันหันหลังมาก่อนแล้วมันก็เหิน
บินตั้งนู่นเลย บินมานี่ หลานนั่งอยู่นี่2 คน
เรืออะไรมันบินเข้าเยอะเกินวะ
ครับ
หลานนั่งอยู่ตรงนี้2 คนผมเห็น
มีเด็กนั่งอยู่ด้วย
มีเด็กสองคน
2 คนนั่งอยู่ตรงนี้เลย
พอเห็นบินมาทำไงครับเนี่ย
ผมก็ดึงไอ้นี่เลย2 คนดึงลากเข้าไปยันนู่นเลย
ดึงหลานเข้า
อืม
นี่ลากมานี่เลยเนี่ย ลากมาถึงนี่ตอนนี้พอลากเสร็จมันวิ่งผมก็ล้มอยู่งี้เลยเนี่ยผมนอนล้มงี้เลยแล้วเรือมันก็บินขึ้นไปเลย
คือหลบทันใช่ไหมตอนนั้น
โอ้โหตอนนั้นหลบทัน
ตอนนั้นคิดยังไงครับกลัวไหม
โอ้พี่
เออ
กล่าวว่าเสร็จแล้วอ่ะ
อืม
เนี่ยแล้วหนูดูบินขึ้นไปนู่นอ่ะ
แม่ก็โยนขึ้นหลังคานี่
บินขึ้นได้หรอ เออ
แม่ดีๆ
ชี้หน่อย
นี่เลยขึ้นมานี่เลย
เข้าช่องนั้นเหรอ
เข้าช่องนี้ไปเลย
อืม
เนี่ยขึ้นช่อง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ